ว่าข้อยสิเอากับผัวเก่าข้อยคืนแล้วล่ะอ้าย
โอ้ เสียบักน้อยๆ นี่คืน
เออ
โอ้ ข่อยเดา
มันก็กินเหล้าดีดอกอ้าย แต่ว่ามันกะเด้าดีนะอ้าย มันถืกหม่อง
เห็นว่าข่อยสุบขาพับเทื่อสองเทื่อนี่ป๋าข่อยเลยบ่เดี๋ยวนี้
ไปเถอะอ้ายย่าง โอ้ย เจ้าเนาะ เอานั่งนี้ นั่งนี้ โอ้ย จะแม่นโพด จะแม่นเหลือ โอ้ย เจ้ามาอยู่นำข่อยดนแล้วได๋นี่อ้าย เจ้าบ่ได้เฮ็ดการบ้านให้ข่อยจักเทื่อ ข่อยละว่าเจ้าอันนี้แต่ขา แนวอื่นเจ้าก็บ่ดีคือกันบ่เดี๋ยวนี้
ข่อยก็พยายามเฮ็ดอยู่
เฮ็ดอีหยัง เมื่อคืนเจ้าว่าจะสุบใส่เอา
ฮะ
ขาข่อยคักๆ เด้อ้าย
มันบ่ถืก มันบ่ถืก เดี๋ยวสิเล็งดีๆ ข่อยสิเล็งดี
ๆ โอ้ย ทำไมข่อยพี่ข่อยคิดผิดหรือคิดถืกเนาะ
เออ เดี๋ยวสิแก้มือใหม่มื้อแลงนี่ เอาแบบ
ข่อยก็ละว่าจะเอาแบบ
เตะไปเลย
ว่าอยากได้แบบบ่ไปกินเหล้า เจ้าก็บ่ไปกิน มันก็แม่นอยู่ดอก แต่ว่าอันนั้นนั่นเจ้าเฮ็ดบ่ถืก ขาข่อยน่ะเมือกเบิดอ้ายเอ้ย
เดี๋ยวสิเล็งใหม่ เดี๋ยวสิเล็งใหม่
เอาให้มันถืกเด้อมื้อแลงเด้อ
เดี๋ยวสิเอาคักๆ เลยมื้อแลง
โอ้ย จะแม่นเนาะเจ้าเนาะ
จ่มหยังดอก
รถผู้ใดละมาบัดนี้ ผู้ใดมาอีหยัง ผู้ใดละอ้าย แน่มึงเหรอ ผู้ใด
โอ้ย ผัวเก่าเจ้า
แม่นอยู่บ่อ้าย แม่นอยู่บ่
มา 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 อีหล่ามา
มาหยังละอ้าย
มา มา มาพี้ มาพี้
มาหยังละขี้เหล้า
ฮะ
มาหยัง
ก็สิมาถามข่าวเจ้าละเนาะ
มาถามข่าวเฮ็ดหยัง
เออ ป้าเมียใหม่ข่อยมาถามข่าวเจ้าละเนาะ
มาถามข่าวอีหยัง เออ
ฮะ
เป็นจังได
เป็นจังไดกับพาเมียใหม่มาเยาะเย้ยเมียเก่าละเนาะ
มาเยาะเย้ยเฮ็ดหยัง ผัวข่อยเฮ็ดแต่ดี ตัวบ่ได้ไปหาเลาะกินเหล้าเนาะอ้ายเนาะ
เป็นจังไดเจ้าได้เด้าจักเทื่ออยู่บ่
กะเด้าอยู่
มื้อละสี่
เออ
มื้อละสี่
มื้อละสี่
เออ แต่ว่าขาพับข่อยเด้ล่ะ บ่แม่นของข่อย
โอ้ย อย่าไปเว้าติล่ะ เพิ่นฮู้เบิด
ครับ
เออ เป็นจังไดเมียเก่าเจ้าน่ะ นอนนำมันค้างดีคือข่อยบ่
สิค้างจังได๋ก็ยังว่าคนใบ้ <laughs> คนใบ้
ค้างบ่เป็นอ้ายเนาะ
โอ้ ตึงพร้อมบัดนี้ ยังก็บ่ฮู้เรื่อง
เออเนาะ
แล้วมันเป็นจังไดบัดนี้ มันเป็นจังไดบัดนี้
เดี๋ยวข่อยใส่ภาษาอยู่ นั่น
กะส่ำนั้น มันสิมีแฮงอีหยังคันบ่ค้าง
บ่ได้อารมณ์เลย
แกใส่ภาษายังบ่ฮู้เรื่องเลยนี่
เจ้าคือกันละอ้าย
ฮะ
มื้อแลงละเอาให้มันถืกหม่องแน่ สิเด้าแต่ขาข่อยหลาย
โอ้ย อย่าเว้าแล้ว
ข่อยว่าสิมาปรึกษาเจ้า
ว่าจังได มาจังได ปรึกษาว่าจังได ว่าจังได
ข่อยว่าอันหลบมาอยู่กับเจ้าคือเก่าละ
เจ้าสิหลบมาอยู่นำข่อย
บ่ค้างเลย เฮ็ดจังได๋ก็บ่ค้าง
คุยหยังกันโดนแท้ๆ นี่
เดี๋ยวอ้าย ข่อยปรึกษากับมันอยู่ แต่ว่าเจ้าต้องเฮ็ดการบ้านให้ข่อยดีๆ ได๋ เหล้าข่อยก็ให้เจ้าไปกินอยู่ แต่ว่ามื้อละเป๊กพอ โอเคบ่
ได้ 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 เนาะ ได้ เออ เออ ไป ไป เออ จังซั่นละ ไป มามา
เอา
มา
สิไปไสล่ะบาดนี้
อ้าย
สิไปไสล่ะ
อันข่อยมีอันเรื่องสิเว้ากับเจ้า
อีหยังล่ะ
ข่อยว่าข่อยสิเอากับผัวเก่าข่อยคืนแล้วล่ะอ้าย
โอ้ เสียบักน้อยๆนี่คืน
เออ
โอ้ ข่อยเดา
มันก็กินเหล้าดีดอกอ้าย แต่ว่ามันกะเด้าดีนะอ้าย มันถืกหม่อง
เห็นว่าข่อยสุบขาพับเทื่อสองเทื่อนี่ป๋าข่อยเลยบ่เดี๋ยวนี้
กะจังซั่นละอ้าย
มา เอา
เออ อีนางน่ะมันก็คางบ่ดี ผัวข่อยมันบ่มัก มันมักข่อยคาง
โอ้ย
เอาจังซั่นได้เด้อ
ไปอ้ายเฮา
ฮะ ไป จีละเฮาอีละ
ไป เอา คือย่างเที่ยงแต่บาดนี้
คือจังซั่นละเฒ่าบาดนี้ เอา อ้ายลุกมา